สวัสดีครับรีวิว TNT 300 นะครับคันนี้รถปี17นะครับ รถสวยๆนะครับคันนี้มีท่อแต่งนะครับ ท่อโยชิมุระนะครับคอเลสทั้งเส้นนะครับคันนี้ มีสายถักนะครับ สายคันเร่งแล้วก็สายคลัตช์ถัก ที่เป็นจุดแต่งครับคันนี้ยางใหม่นะครับโซ่สเตอร์ นะครับใหม่ภาษีต่อแล้วนะครับ ป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับเอกสารครบโอนนะครับ รถปี17นะครับ ปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับคันนี้ ไมล์วิ่งไป 26,000 กว่าโลนะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ 26,688 โลนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ ทีเดียวติดนะครับเช้า ท่อเสียงเพราะนะครับอารมณ์4สูบนะครับ ท่อปลายแคปล่านะครับอันนี้มีโช้คหน้านะครับหุ้มแคปล่ามานะครับ สวยๆนะครับคันนี้หาใช้งานไม่ผิดหวังนะครับดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ฝากติดตามเฟซน้องก้าวน้องเกลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ